ที่ดีว e> ีดีนี้จะทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระด้นากนการเงินเล่นและเด็กต่ำกว่า18ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงก็พอเฮียโยสวัสดีครับผมวันนี้ผมกับแอซันสุดร้อนเนยเช่นเคยนะฮะอ่ะวันนี้พูดไม่ผิดเว้ยเอาละครับผมเป็นไงบ้างครับผมกับคลิปวัวเมื่อวานนะจากทุน,นหน้ารอนไปหนึ่งแสนนะฮะเอาละฮะวันนี้งบเยอะจะจัดนะครับผมไปอยู่แสนสองนะเพราะผมเนี่ยไประดมทุนมานะครับผมกับเฮียแป็กแอดปัน แอดมอนป่าส้มนะเพื่อมาทำคลิปนี้โดยเฉพาะนะครับผมก็คือคลิปนี้ผมแม่งมาใส่ไม้ใหญ่สุดจัดเลยนะก็คือ4ี่พันเลยนะครับผมไปยังไงเนี่ยก็ได้แล้วนะครับผมแต่แค่ว่าผมอยากรู้เว้ยว่ามันจะแตกหนักสุดเท่าไหร่นะฮะมาโบเข้ามาอ่ะโดนแดดไหมครับผมสี่พันนะก็ไม่ต้องสงสัยนะครับผมว่าอันนี้เป็นเงินจริงหรือเปล่านะเงินจริงแน่นอนนะครับผมเพราะผมเนี่ยระดมทุนคนละสองหมื่นห้านะยังไงก็ถึงอยู่แล้วฮะเอ้ยถึงป่หวะ 25, สองหมื่นห้าสี่คนอ่ะถึงนะครับผม มีเงินผมด้วยนะเป็นห้านะครับผมคนละสองหมื่นจะถึงหรอครับไปแต่แม่งแบบก็คือแบบอยากรู้เหมือนกันนะว่ามันจะแตกเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าผมเนี่ยไม่เคยเล่นไม้ใหญ่ขนาดนี้นะครับผมอันนี้คือไม้แบบแบบว่าสุดของมันแล้วอะคือสี่พันนะฮะมาโชนเพื่อนไปหน่อยครับผมคิปนี้ยังไงก็ได้ครับผมเพราะว่าเรามีทุนยื้อขนาดนี้นะโอ้โหบวกมาทีตั้งแปดพันเลยว่ะก็เกมบัวนี้ผมไม่ต้องอธิบายอะไรมากเฮ้ยโดดครับผม ไม้สี่พันไอสัตว์มึงไม่เอาส้มได้ไหมไอเหีย้ยไม้สี่พันขนาดนี้ขอเป็นแบบทองเข้าอะไรเข้าได้ปะวะโอ้ไอสัตว์เลยไม่เอาปรทันนะ 4, สี่พันไอเหี้ยบอกเลยเกือบครับผมมาลุ้นคูณสิบด้วยไอเหีย้ยไม้ 4, ไสี่พันไอเทียโคตรสุดนะเอ้ยใบโอ้โหเลยสวยคูณสิบครับผมไอเหี้ยะสี่ 4, แสนเหรอเฮ้ยใช่ไหม ถึงว่า what ไอ้เหี่ยสี่แสนไอ้สัตว์โอ้โหดอกเดียวก็ผมเพิ่งเปิดทิปมาไม่ถึงสองนาทีนะแม่งเข้าทองไอ้สัตว์ไวชนแก้วเมื่อกี้ไอ้เหี่ยโบโอ้โหสี่แสน,นเพื่อนวูโอ้โหผมลดไม้เลยอย่างเงี้ยต้องลดไม้นะฮะ กำไรสุดๆเลยนะแค่นี้พอแล้วครับผมโอ้โหยืมตังค์เขามานะอตส่าห์ตังค์เขามาแล้วได้ขนาดนี้นะครับผมเมล้า <Mega S 1> เล่นไม้ต่อนะมันจะเว่อร์ไปมันจะถอนไม่ได้นะครับผมมาเราจะเป็น500นะครับผมเอาอะไรมาอีกนิดหน่อยนะฮะให้มันถึง5้าแสนนะก็คือออโต้สัก30ตันนะครับผมเป็นไม้500นะไอเชีย่ยเมื่อกี้แบบโดดมาดอกเดียวเข้าถุงเงินนะครับผมคูณ10พอดีนะจริงๆไม่ได้ประมาณ4 0 0 0มืนนะครับผมไม้4,000ันเนี่ยแต่มันคูณ1ิเข้าไปเนี่ยก็คือ4 0 0แสนนะฮะ แบบอ้โหูวัตถุดาฟิก็คือพอเลยนะครับผมแบบเข้าทองแค่นี้พอนะครับผมเห็นไหมกันครับว่าไอเชียไม้สุดจัดของผมเนี่ยเป็นไงนะคือแบบไอเชียไม่กล้าเล่นต่ออ่ะเออเนี่ยเดี๋ยวเอาไปแบ่งกันนะครับผมแอดปันแอดมอนเฮียเปียกนะครับผมแล้วก็ป่าส้มนะโอ้โหลายหน้าอย่างสวยนะเอ้ยไม่ใช่สองแถวซ้ายขวามานะเอ้ยซ้ายกลางมานะไม่รู้ว่าจะได้คูณสิบอีกหรือเปล่านะไม้ห้าร้อยครับผมได้ขนาดนี้ครับผมยังไงเนี่ยก็ไม่มีเสียผมกำไรเน้นๆนะ อันนี้ไม่เวอร์ไปนะครับผมอย่าลืมนะครับผมเอางบมาสแสนหนึ่งเลยนะครับผมแต่แค่ดอกเดียวแค่สี่แสนเนี่ยไม่เวอร์นะครับผมเท่ากับว่าเราผมได้กำไลม,มาเออสี่แสนเลยแหละใช่ไอสัตว์กูได้กำไลมาสี่แสนตัวด,ด,ด,ดอกจากหนึ่งแสนนะได้สามแสนดิเอ้ยแต่มันก็เกือบห้าแสนนี่มันมันมันสี่หมื่นเก้าใช่ไหมประมาณนั้นฮะก็เวลาที่ผมเล่นเนี่ยเป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะหกโมงหนึ่งทุ่มประมาณนี้นะครับผม อ่าไอชี้อย่างแบบเข้ามาเมื่อกี้คือผมมันตกใจเลยนะคือผมเนี่ยเพิ่งเล่นนะครับผมไม้เยอะขนาดนั้นนะสี่พันเนี่ยปกติเนี่ยผมจะไม่กดแน่นอนครับผมเพราะว่างบไม่ถึงนะสมมติมีอยู่สองหมื่นสามหมื่นเนี่ยกดไม้สี่พันเนี่ยถ้าไม่เข้าจริงๆเนี่ยไม่ไหวนะฮะแต่เมื่อกี้เห็นไหมครับผมไประดมทุนมานะคนละสองหมื่นนะครับผมเงียบเปียงเนี่ยแถมเศษไหมผมห้าพันนะเออแอดตันด้วยนะประมาณนี้ครับผมผมเลยได้กําไรแบบเอาไปแจกเขาอะเอาไปให้เอาคืนนะครับผมเออ ยังไงก็ได้ฮะโอ้โห,โโหนี่แบบต้องขอบคุณเลยอเออหมายถึงว่าผมเนี่ยต้องขอบคุณพวกเฮียเปียงนะที่ให้ยืมทุนมาแล้วผมเนี่ยแต่ขนาดนี้นะครับผมแต่ไม่แน่ใจว่าจะถอนได้หรือเปล่านะน่าจะค่อยๆทย,ย,ย,ยอยถอนแล้วกันนะครับผมไปไปกันต่อฮะที่เหลือนี่ผมจะเอาอะไรมาเล่นนะครับผมไมา์ละห้าร้อยก็พอนะครับผมเอาให้มันถึงสักห้าแสนกว่านะผมว่ามันก็จะโอเคแล้วฮะ เพราะว่าผมเนี่ยมีสิทธิ์จะไต่ได้แล้วนะเพราะว่างบเราเยอะขนาดนี้กําไรเยอะขนาดนี้คือจริงๆเ่ยผมก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันจะแตกขนาดนั้นนะตั้งแต่ต้นคลิปนะเอเชียคือแบบว่าเพิ่งเล่นประมาณผมกดได้ประมาณไม่ถึงไม่ถึง20ครั้งด้วยซ้านะแม่งเข้าโดดมาปุ๊บแล้วมันโดดมาสี่พันด้วยไงอุ้ยส้มคูณสิมาสวยอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้ดีครับสองหมาครับผมโบเข้ามาเป็นห้าแสนบอกวะใช่ไหม ถึง5้าแสนแล้วนะฮะคืออย่างเงี้ยยังไงก็ไม่เสียนะครับผมเพราะเราได้กำไรมาตั้ง4ี่แสนนะบอกตรงไม่เวอร์นะครับไม่เวอร์แน่นอนฮนะเพราะว่าทุนเนี่ยหนึ่งแสนเลยนะครับไปกันต่อครับผมก็คิมมิชิชิวนะฮะโอ้โหยิ้มกันหมดละเฮียปันเฮีปแบยกปลาส้มแอดมอนนี่ตัวดีเลยเอาไปเปยหญิงเนะีโโ่ยโอ้โหยิ้มกันหมดละยิ้มกันหมดละแอดสั่งเล่นให้ขนาดนี้นะ อันนี้คือดวงนะครับผมไม่ได้มีสูตรที่อะไรเลยนะคือกูกดเข้า,มานะไมาหนักนี่แหละคือมันงบเยอะไงะกดเข้าไมานะ้หนักปุ๊บแต่คูณสิบมาถุงทองด้วยเอเอ็มอ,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 อ่งเปาดิเออเชีย่ยแบบโบเข้ามาสี่แสนผมก็ตกใจนะคือผมเนี่ยเพิ่งเคยเล่นจริงนะครับผมหมายสี่พันเนี่ย,มม 4, ยแต่ว่าแต่ขนาดนั้นน่ไอเชีย่ยดอกเดียวรู้เรื่องครับผมบ้านแตกบ้านแตกครับผมวันนี้วันนี้กินอะไรอ่ะบอกเลยเดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงวันนี้ไปเลี้ยงสาวดีกว่ามั้ง เี๋ยเอ้ยดีใจว่ะอะไรวะเนี่ยโอ้โหลุงนี่ผมเอางบเยอะวันแต่แรกก็ดีนะฮะแต่ใครมันจะไม่มีทุกเดือนทุกเดือนเหรอครับผมใช่ไหมล่ะบางเดือนเราก็ช็อตบ้างนะห้าแสนเนี่ยผมหยุดดีป่ะวะถ้าหยุดนี่คือแบบคลิปสั้นเลยนะไม่เอานะไปอีกสาวสิบครั้งรครับผมหรือว่าสิบดีสิบดีกว่าสามดีกว่าไปสามสิบครับผมกำไรเราเยอะแยะมหาศาลนะผมอยากให้มันโดดอีกรอบหนึ่งครับผม อุ้ยส้มติดววยป่ะสวย <c oughs> แต่แค่พันเจ็ดนะอ <c oughs> อุ้ยถุงทองเข้าสี่พันอุ้ยไยเมื่อกี้ไม่ติดทองนะอยากเห็นทองวะ่ะ <c oughs> คือผมก็อยากกลับไปเล่นไม้สี่พันนะอุ้ยโดดมาครับผมอยากเล่นไม้สี่พันไว้แล้วให้มันติดทองอ่ะผมอยากรู้ว่าได้ประมาณเท่าไหร่นะ <c oughs> ถ้าทองติดวาวอะไรเนี้ยแต่ว่าไม่อยากจะไปกลับไปนะเพราะว่า ประมาณนี้นะมันแบ่งแบ่งกันลงตัวนะครับผมไม่อยากจะเสียนะสวยไม่เอาส้มไปสัตว์แต่ตอนนี้เอาอะไรก็ได้นะอย่ชิวๆนะชิวๆครับน้องได้แล้วฮะได้แล้วก็ชิวชิวนะฮะไม่หดร้อนนะครับผมใครอยากเห็นนะครับผมได้เห็นแล้วนะไม่น่าจัดเต็มนะครับผมคือจัดเต็มจริงจริงนะไม่สี่พันเต็มแม็กนะครับผมโคตรจะแม็กนะบอกเลยเอาหมื่นห้าผมบัตรทัพนะเฮ้ยห้าร้อย แตกมาคูณสิบประทัดได้หมื่นห้าเลยวะเยอะเหมือนกันนะประทัดเนี่ยจะดูถูกมันไม่ได้นะแต่มันติดวายไงถ้าติดประทัดอย่างเดียวไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะขอกิน้ำสักแป๊บนะครับผมคอแห้งแล้วตอนนี้โอ้โหเหลือ20่ครั้งนะไม่รู้จะแต่งนอกหรือเปล่านะครับก็ไปเรื่อยๆนะฮะก็ชิวๆนะครับผมเพราะว่าเรากำไรสุดๆเลวนะคือ ทียใครจะไม่ตกใจว่าจะจูบไ,ไม้หนักเบ็ดแบบเต็แบบเตมแม็กอ้เงี้ยเข้ามาขนาดนั้นนะ่ะบ้าเอ้ยไปกันต่อแบบชิวๆนะครับผมอยากกินซีฟู้ดขึ้นมาทันทีเลยนะแบบกุ้งตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยจริงๆเนะี่ยผมบอกเลยนะว่าตอนเด็กน้อยเนะี่ยผมไม่ค่อยชอบกินกุ้งเลยนะจะพูดว่าไม่ชอบเลยแบบว่าหนึ่งตัวกินสมมติมันมีห้าตัวตกินแค่หนึ่งตัวก็ว่าได้เลนะแต่พอโตขึ้นมาแล้วแบบ เราไปดูคลิปใน u t u b e อะไรแบบที่มันกินกุ้งสีฟูทะเลเผาอะไรเงี้ยไอ้เชยกูไม่อยากกินว่ะแล้วพอได้กินอะไรเงี้ยแบบปูเหมือนกันนะปูแต่ก่อนเนี่ยผมไม่กินเลยนะแต่แบบพอโตมาเนี่ยกูแม่งกินเยอะขึ้นนะก็เลยแบบมันเป็นกับเราเห็นสิ่งนั้นบ่อยหรือเปล่าวะแล้วมันก็ทาให้เราเนี่ยหิวนะพอหิวปุ๊บแล้วมันรสชาติด,ดีเนี่ยแล้วมันก็เลยแบบติดใจนะคือง่ายๆเหมือนกับว่าตอนนเด็กเนี่ยผมอาจจะแบบ กินที่มันไม่อร่อยอ่ะมันก็เลยทําให้เราเนี่ยไม่ชอบในตอนนั้นนะแต่พอเรากินแล้วมันอร่อยขึ้นมาเนี่ยเราก็กลับกลายเป็นชอบขึ้นมาทันทีเลยอะไรเงี้ยโอ้ยโทรศัพท์นี้เข้าจังนะทงสสาวๆเนี่ยจะตามนะครับผมหยอกหยอกนะไม่มีนะไม่ใช่แอนดมอนนะครับผมอมไปช่วงนี้แอนดมอนแอดปันนะแอนดมอนไม่หายนะช่วงนี้แอดปันชอบหายไปนะต้องไปตามสักหน่อยลนะไม่รู้หายไปไหนนะครับผมโด้ เฮียเบียงนี่เหมือนกันเฮียเปียงตัวดีเลยชอบกินเบี้ยของผมนะผ่านทางมือถือนะครับผมชอบคุยกับผมไงแต่ยังว่าเฮียแก่แล้วนะคุยยังแก่เยอะหน่อยนะครับผมใจค,คนขี้เหงานะมาเขาเรื่องกันต่อดีกว่าครับผมกําไรเราได้แล้วนะครับผมคือกําไรไม่เสียเลยนะคือไม่เสียเพราะว่ามันจู่ๆมันโดดเข้ามาเลยอะ่ะมันโดดเข้ามาปุ๊บแล้วมันแตะคูณสิบไปเลยอะ่ะคือแบบกระโดดข้ามไปเลยอะ่ะไอ้เชี่ยหนะ้าแสนอ่ะเออเธอห้าแสนแหละ วไปเลยอุ้ยทองไอ้สัตว์ผม,มอยากเห็นทองเข้าไม้สี่พันมากนะเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยถ้าผมขอ,อยืมกำไรก็ได้นะผมจะเอามาเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับผมแบบเต็มแม็กเต็มอะไรอย่างงี้นะคือเมื่อวานเนี่ยผมพอจะมีทุนนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยใส่ไป500นะได้มาแสนหนึงนะไอเชียอันนั้นก็เวอร์นะเอาจริงมันก็เวอร์นะผมแต่มันก็ปิดไปแล้วอะเออ ผมก็ไม่รู้ว่าผมทำยังไงเหมือนกันนะไอ้แค่แมงดูงมาจะจัดนะสงสัยแบบเข้าหน้าหนาวหรือเปล่าพอพูดถึงหน้าหนาวแล้วผมเป็นคนชอบหนบ้าร้อนมากกว่าหน้าหนาวนะเพราะว่าผมในเวลาอาบน้ําเนี่ย all, มันไอ้ีค่มันไม่สบายอ่ะผมชอบอาบน้าตอนหน้าร้อนมากๆเลยเออผมรู้สึกว่ามันเวลาอาบแล้วมันสดชื่นแล้วมันสามารถทําอะไรต่อได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยไอ้ชี่มันมันหนาวไปหมดอ่ะแบบไปไหนก็หนาวอุ้ย หีบทองเข้า2 0 0 0 0เอ้ย1 2 5 0 0าโอ้โหไอหสัตว์เลขอย่างสวยนะคือตอนนี้แบบขอพูดแบบอะไรไม่เลือเปิดปเลยนะครับผมเพราะว่ามันกำไรแล้วนะเออชีเ้เป็นไงล่ะผมบอกแล้วนะครับผมแต่ถ้าเป็นสูตรเนี่ยมันสามารถทําได้นะจริงๆเนี่ยมันสามารถเล่นเยอะก็ได้นะครับผมอย่างเช่นสมมุติผมมีทุนหนึ่งแสนใช่ไหมผมเอาไม้แรกเนี่ยเป็นไม้ห้าร้อยนะครับผมไม้สองเนี่ยเป็นไม้สองพันนะส่วนไม้สุดท้ายเนี่ย เป็นไม้สี่พันก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยคืองบมันเยอะนะนเพื่อนๆผมเลยแบบใส่เต็มแม็กไปก่อนเลยนะสี่พันแล้วสรุปว่าไม่ออกมาแบบแตกควรสิบไอเทียะเออมันจะให้ก็ให้อ่ะจริงๆแล้วควรหนีนะครับผมแต่ว่าอันนี้คือเล่นอากําไรแบบเล็กๆน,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 น้อยๆนะครับผมแบบว่าเป็นเศษนะเอาไว้กินข้าวกินปลานะครับผมอื้อหืออ่งเปลอีกแล้วไอสัตว์เอ้ยม่เข้าขอเป็นทองเอ้ยถุงเงินเกาครับผม อีสัทองทองโอ้ส้มอะส้มก็ได้ครับผมไม่ซีเรียสนะตอนนี้ตอนนี้ไม่ซีเรียสนะครับผมเอออะไรก็ได้มึงเอามาอันนี้ลมดีสุดๆนะครับผมไม่ซีเรียสนะผมเอออันนี้เลยอันนี้เลยไม่ว่ากันนะฮะสองพันสองถือว่ากินข้าวกินปลาได้นะครับผมปะ่ะได้ห้าแสนสองนี่ก็พอแล้วนะครับผม เอาละครับผมเป็นไงบ้างครับกับไม้เต็มแม็กสุดเบี่ยงของแอสซันนะครับผมโบ๊ะเดียวรู้เรื่องนะครับผมอ่าเป็นไงบ้างครับใครที่ชอบไม้หนักแบบจับเต็มเนี่ยอยากให้ผมทําแบบนี้อีกเนี่ยก็สามารถบอกผมได้เลยนะครับผมเอาละครับวันนี้แอสซันเนี่ยก็ต้องขอตัวเอาเงินเนี่ยไปแบ่งให้กับเฮียทั้งหลายก่อนนะครับผมเพราะผมได้ยืมเขามานะฮะเอาละครับวันนี้ผมก็ต้องไปก่อนนะครับผมแล้วก็จะลืมว่าเมลมาจะเดี๋ยววันไหนก็ต้องแพ้ลานะครับผมเพราะว่าลาไปก่อนนะฮะแล้ววันนี้เนี่ยผมกินกิน กินมียกดีกว่าผมอยากกินมียกบะหมี่เป็ดอะ่ะเออเอาละฮะบ๊ายบายจ้าทุกคนจุ๊บๆและก็อย่าล like ืมกดไลค์กดแชร์แอร์ซันเยอะๆนะครับผมดันคลิปเยอะนะบ๊ายบายจ้าทุกคนจุ๊บๆ